โอ้สวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ 30mm ครับเดี๋ยววันนี้ครับสิ่งที่เราจะทำกันก็คือ เราจะนำ part เหล่านี้ครับมาทำการ custom ให้กับ Rabiot Command Type ของเรานะครับให้กลายเป็นหุ่นอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการประกอบตามใจของเราเองนั่นเองครับผมซึ่งร่างนี้ครับผมมีคอนเซปต์ในการประกอบอยู่ว่า เราจะทำหุ่นครับให้เป็นหุ่นรบที่สามารถยิงถล่มฐานทัพอีกฝ่าย ให้ระเบิดได้ในพริบตานะครับผม เพราะงั้นหุ่นตัวนี้ครับจะเป็นหุ่นที่มีการติดตั้งอาวุธต่างๆไว้เต็มตัวหมดเลยนะครับ เพราะในหุ่นตัวนี้ครับพอเราติดอาวุธเข้าไปแล้วจะกลายเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม custom หุ่นเรากันดีกว่าครับโอเคเพราะฉะนั้นก่อนอื่นครับมาดูชิ้นส่วนกันก่อนนะครับ ชิ้นส่วนครับเราทั้งหมดหลักๆ 4 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ ตัว Rabiot Command Type ของเรานะครับผมซึ่งก็คือ Rabiot สีเขียวแล้วก็ part Command Type นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ part ปืนใหญ่นะครับที่เป็นปืน railgun จาก X Vehicle ตัวที่เป็นรถถังนะครับ แล้วก็ในส่วนของ part นะครับ part ปืนเหล่านี้ครับผมนำมาจาก Option Part ของ Rabiot นะครับที่เป็นอาวุธนะตัวนี้เนี่ยอาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับจะเป็นนี่เลยครับยาน X Vehicle นะครับผมรูปแบบเครื่องบินนั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้ครับเราจะประกอบเข้ากับ Rabiot นะครับผมโอเคเพราะงั้นก่อนอื่นเนี่ยเรามาเตรียมตัวเรื่องของตัวยานกันก่อนดีกว่านะครับไม่สิเอา Rabiot ก่อนดีกว่า ตัว Rabiot ครับผมคิดว่าเราถอดอาวุธออกก่อนละกันนะครับแบบนี้จากนั้น part ไหล่ตรงนี้ครับผมคิดว่ามันอาจจะติดอะไรบางอย่างได้เพราะงั้นขอทำการดึงออกชั่วคราวนะครับอาจจะนำกลับมาติดอีกครั้งหรืออาจจะไม่นำมาติดก็ได้นะครับในรูปแบบนี้นะเก็บเพราะ rabiot ของอ้อลืมไปอย่างหนึ่งถอด booster ออกด้วยนะครับโอเคเท่านี้ rabiot ของเราครับก็เป็นการต่อเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาเริ่มจากอาวุธกันดีกว่าครับ อาวุธแน่นอนเลย ผมต้องการอาวุธปืนเนอะเพราะงั้นอย่างแรกเลยเนี่ยปืนเล็กๆแบบนี้ผมขอถอดไปก่อนละกันนะครับ เราจะต้องติดตั้งปืนแบบอภิมหาใหญ่ให้กับ Rabiot เพราะที่ผมคิดครับอย่างแรกแน่นอน Mega Launcher นะครับใส่เข้าไปแบบนี้ซึ่ง Mega Launcher เนี่ยครับเราสามารถติดตั้งได้แล้วแบบคือสามารถถือแบบนี้ก็ได้ หรือสามารถติดตั้งแบบนี้ที่ส่วนหลุดนะครับหรือเราสามารถติดตั้งแบบนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีแบบ part มาติดข้างบนครับเป็นเหมือนกับไกปืนให้ถือได้นะครับผมติดออกมาอารมณ์จะเป็นประมาณนี้เนอะซึ่ง part นี้ครับผมมองว่าจริงๆเนี่ย part แบบนี้ครับ Mega Launcher เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องถือที่มือใช่ไหมนะครับมันสามารถนำมาติดไหล่ตรงนี้ได้เห็นใช่ไหมครับมันมีเราอยู่แบบนี้ครับเท่านี้ครับเราได้เป็นปืน Mega Launcher นะครับในการติดไหล่ขึ้นมา 1 กระบอกแล้วนะครับเป็นรูปแบบนี้นะ ครับทีนี้ถัดไปครับผมคิดว่าแน่นอนเราทำหุ่นถือปืนเนี่ยมือทั้งสองข้างของเราครับก็ต้องถือปืนแน่นอนนะเพราะงั้นอย่างแรกครับถึงจะบอกว่าน่าเสียดายแต่เลื่อยไฟฟ้าที่ผมชอบมากๆเนี่ยกับดาบเราต้องอาจตัดออกไปก่อนนะครับเนื่องจากตัวนี้จะเป็นหุ่นที่ในเรื่องของการโจมตีระยะไกลเป็นหลักนะครับเพราะเรามาทำปืนกันแน่นอนครับตอนนี้เราเหลือปืนแค่1กระบอกนะส่วนในส่วนของตัวปากกระบอกปืนนะครับเรามีให้เลือก2อย่างคือปืนกลนะครับซึ่งไม่เอาผมคิดว่าไม่สะใจเท่าไหร่เราเป็น beam shotgun ดีกว่านะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้ง part ต่างๆเข้าไปครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับในรูปแบบนี้ทีนี้ครับแน่นอนว่าถ้ามีอย่างนี้เนี่ยเรามีปืนแค่กระบอกเดียวนะผมก็เลยนำ part เสริมมาอีก part หนึ่งครับอันนี้เป็นปืนนะครับของหุ่นเชียลโนวานะครับสามารถติดเข้าไปได้เลยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแล้วก็นำ part ที่เหมือนกับ grenade launcher ตรงนี้ครับมาติดเข้าไปด้วยนะครับเท่านี้ปืน2กระบอกก็จะไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถให้หุ่นเนี่ยถือเข้าไปได้เลยนะครับเป็นรูปแบบนี้เนอะ โอเคทีนี้ถัดไปครับเรายังเหลืออาวุธอีกชิ้นหนึ่งเนอะเรามีไหล่ซ้ายแล้วไหล่ขวาก็ต้องมีครับไหล่ขวาแน่นอนผมเตรียม railgun ไว้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ ตรงนี้ใส่ไม่เข้าก็ต้องกลับมาใส่ตรงนี้แทนนะครับเท่านี้ครับอาวุธปืนทั้งหมด 4 อย่างของ Rabiot ก็จะครบเรียบร้อยครับมี beam shotgun 2อันนะครับอันนึงมี grenade launcher ด้วยแล้วก็มีส่วนของ mega launcher 1อันแล้วก็ railgun 1อันนะครับจากนั้นเรามาทำในส่วนของ part เพิ่มดีกว่าครับเป็นส่วนของ part ปีกนะครับ part ปีกเนี่ยครับผมมองไว้ว่า rabiot ตัวนี้ครับจะไม่อยู่ที่บินเร็วมากนะแต่เราใช้เหมือนกับปีกเนี่ยในการทรงตัวหุ่นเฉยๆเพราะงั้นครับยาน Extra Vehicle เนี่ยเราต้องทำการแยกส่วนออกก่อนนะครับแบบนี้เลย โอเคทีนี้ส่วนปีกผมขออนุญาตดึงออกนะครับแล้วก็ผมจะนำแบบนี้แทนครับ เราจะนำ ดึงออกให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะครับที่ส่วนค่อนข้างเยอะนะโอเคส่วนขาตรงนี้เอาออกเหมือนกันนะครับสิ่งที่ผมจะทำครับ เนื่องจากว่าปีกของเราเนี้ยมันค่อนข้างไกลนะผมเลยจะขยับมาข้างหน้าแทนแบบนี้นะครับให้เป็นเหมือนกับ booster ที่ติดตั้งอยู่กับใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนปีกตรงนี้ครับถ้าว่าผมติดไปทั้งหมดนี้เลยได้ไหมคำตอบคือทำได้นะครับแต่มันยาวมากแล้วผมรู้สึกมันรู้สึกเถอะทะไปหน่อยผมเลยจะทำแบบนี้ครับ เราดึง part นี้ออกมา part เดียวนะครับเห็นไหมอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะครับดึงตรงนี้ออกมาก่อน ดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาครับเท่านี้ครับ part ปีกเนี่ยจะได้มา2ข้างแล้วจากนั้นทำยังไงครับเรานำ part ปีกตรงนี้มาใส่แบบนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าเป็นปีกสั้นนะครับเพราะงั้นตัวหุ่นตัวนี้ครับสามารถ hover ได้แต่ไม่สามารถบินได้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันพอแล้วล่ะครับทำให้หุ่นของเราเนี่ยสามารถบินลอยเหนือฟ้าได้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็ติดเข้าไปข้างหลังนะครับ ชึบแบบนี้เท่านี้ครับ Flight Unit ของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่แน่นอนครับผมเนื่องจากหุ่นของเราเนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีการติดอาวุธหนามากเราต้องมีการพึ่งพาชิ้นส่วนอื่นๆเพิ่มด้วยครับแล้วก็ผมรู้สึกตรงเอวเนี่ยมันลงไปผมเลยจะทำการนำ part นี้ครับเป็น part ที่1มาจากปีกเมื่อกี้นี้นะมาติดเข้าที่เอวนะครับในรูปแบบนี้เดี๋ยวขอเอาแขนออกก่อน ครับเราก็สามารถติดตั้งเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับทั้งสองฝั่งครับเป็น part เกราะที่เอวนะครับผมโอเคออกมาเป็นแบบนี้ทีนี้ถามว่าเราติดตั้ง part อะไรต่อไหม อย่างแรกสุดเลยผมอยากติด part นี้เข้าไปนะครับแต่กำลังเล็งอยู่ว่ามีจุดไหนให้ใส่ได้ไหมหรือมี part อะไรที่เรานำมาใส่ได้ไหม โอเคถามว่าผมทำอะไรได้ผมสามารถติดแบบนี้ได้แต่ก็ไม่รู้จะนำไปติดที่ไหนต่อนะครับเพราะงั้นโอเค คิดว่าคงไม่มีอะไรให้ติดแล้วแหละนะครับ เพราะงั้นก็เป็นว่าอ้อลืมไปมีโล่ด้วยนะครับ แต่โล่ผม เหน็บไว้ข้างหลังก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เวลาจะหยิบใช้เนี่ยค่อยดึงออกมาแค่เป็นว่าเท่านี้ครับ ในส่วนของ Rabiot Command Type แบบ Heavy Weapon ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็น Rabiot ครับที่มีการติดตั้งอาวุธต่างๆเข้าไปเต็มตัวครับทั้งในส่วนของ Mega Launcher นะครับ Railgun Beam Shotgun 2อันนะครับสำหรับการยิงถล่มฐานทัพอีกฝ่ายโดยเฉพาะนะครับส่วนในหุ่นตัวนี้ครับแน่นอนว่าก็สามารถบินในระยะสั้นได้และจากติด hover pack อยู่นะครับ เพราะงั้นการโจมตีตรงๆ หรือการโจมตีกลางอากาศครับหุ่นตัวนี้ก็สามารถทำได้พร้อมกันหมดนะครับผมแน่นอนว่าเป็นการพลังโจมตีของเขาครับก็จะสูงมากๆ เนื่องจากติดตั้งปืนไว้หลากหลายอย่างมากเลยนะครับมีทั้งปืน railgun สำหรับการเจาะเกราะมีทั้ง beam shotgun สำหรับการยิงระยะไกลหรือระยะกลางนะครับแล้วก็มีทั้ง Mega Launcher ครับที่สามารถยิงผ่าทุกอย่างให้เรียบราบเรียบไปหน้ากลองได้นะครับผมนี่คือ Rabiot Command Type นะครับผมในรูปแบบ Heavy Weapon นั่นเองนะครับ แต่ว่าหุ่นตัวนี้ครับที่ผมจินตนาการไว้เนี่ยมันยังไม่จบเท่านี้ครับหุ่นตัวนี้ครับจะต้องมีท่าไม้ตายด้วยนะซึ่งท่าไม้ที่ผมวางไว้ครับคือทำแบบนี้ครับตอนนี้หุ่นตัวนี้ครับเรายิงอาวุธหมดไปแล้วเนอะแบบนี้ครับ แน่นอนครับท่าไม้ตายหุ่นยนต์สายเรียวเนี่ยมันจะต้องเป็นท่าที่ใช้พลังงานจากหุ่นโดยตรงนะครับเพราะงั้นวิธีการทำครับคือเราดึงเกราะหน้าอกตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ railgun ตรงนี้ครับถอดออกมา จากนั้นสิ่งที่ผมจะทำครับคือ ขยับแขนขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับแบบนี้อย่าลืมเพราะว่าอันนี้อย่าลืมว่าแขนหุ่นผมเนี่ยมีปัญหาจะขยับยากนิดนึงนะครับผมจะนำ railgun ตรงนี้ครับมาเชื่อมกับตัวหุ่นเข้าไปเลยโดยตรงนะครับเป็นการต่อสายตรงกับตัวหุ่นเพราะงั้นเนี่ยพลังนุภาพของ railgun ครับก็จะสามารถยิงได้แบบเต็มที่นะครับผมเดี๋ยวมือใส่ไม่เข้ารอแป๊บหนึ่งนะครับโอเค เรียบร้อยครับแล้วก็เวลายิงแน่นอนว่าต้องกางปีกข้างล่างออกมาตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อแบบเป็นการทรงตัวอะไรแบบนี้เนอะประมาณนี้นะครับ นะครับแล้วก็นี่จะเป็นท่าในหุ่นนะครับก็คือการยิง railgun แบบ full power mode นะครับซึ่งถามว่าอาจจะเป็นหน้าที่อลังการมากไหมคำตอบคือ ผมคิดว่าท่านี้เนี่ยครับมันจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการยิงและขึ้นอยู่กับมุมกล้องในการยิงเนอะถ้าเกิดเรายิงปกติเนี่ยครับผมคิดว่าท่านี้ไม่น่าเป็นท่าที่แบบเท่หรืออลังการมาก แต่ถ้าเกิดเราเทียบกับหุ่นสายเดียวแล้วครับมันก็จะเป็นท่าอะไรที่แบบเหมือนกับชาร์จทั้งหมดของตัวไว้แล้วก็ยิงกระสุนไปนัดเดียว เพื่อทำการเจาะทะลวงอีกฝ่ายเป็นแบบ sniper ระยะไกลครับเพราะงั้นผมคิดว่าท่านี้เนี่ยขึ้นอยู่กับชัดๆเลยว่าเราใช้สถานการณ์ไหน แล้วก็มุมกล้องเป็นแบบไหนนะครับท่านี้ก็จะเป็นท่าที่เท่ตามสถานการณ์แล้วก็เท่ตามมุมกล้องนะครับผมในดูแบบนี้ครับแล้วก็ถือว่าหุ่นตัวนี้ครับก็มีท่าไม้ตายเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าถามว่าท่าไม้ตายนี้แลกมากับอะไรครับก็แลกมากับการที่เกราะอกเนี่ยครับต้องถูกดึงออกไปนะครับแล้วก็น่าจะใช้พลังงานของตัวหุ่นเยอะมากเลยด้วย เนื่องจากเป็นการยิง railgun ออกไปนะครับผมในรูปแบบนี้ครับ โอเคครับผมนี่นะครับก็คือ Rabiot Command Type ในรูปแบบของ Heavy Weapon Mode นะครับที่มีการติดตั้งส่วนของ backpack ต่างๆ อาวุธต่างๆ เข้าไปตามตัวหุ่นนะครับให้ตัวหุ่นเนี่ยมีความสามารถในการยิงโจมตีระยะไกลที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็มีท่าไม้สุดยอดครับเป็น Maximum Railgun นะครับผมที่เป็นการยิง railgun จากการต่อตรงกับหุ่นครับให้ตัวหุ่นเนี่ยสามารถยิง railgun แบบพลังเต็มที่ได้นะครับผมแต่ก็ต้องแลกมากับอาจจะเสียพลังงานเยอะมากอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นหุ่นในรูปแบบนี้ครับติดชิ้นส่วนกลับไปก่อนโอเคครับผม ครับและนี่ครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับ 30mm custom นะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย